สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว กล่อง Set Top Box 3BB ที วี นะครับผม ซึ่งได้ทำการ เปิดตัวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ มันเป็นกล่องสำหรับดูทีวีของ สามบีบี นะครับ อ่า นี่ครับฟังก์ชันของมันนะครับ เป็น Android นะครับผม อ่า นะครับ นี่กล่องนะครับ มีช่องที่ เอช บี โอ นะครับ เอช บี โอ Go นะครับ แล้วก็ YouTube Monomax โอเคนะครับ แล้วก็ Google Play นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับผม โอเค แกะกล่องนะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ผมเพิ่งแกะนะ เพิ่งได้มาเมื่อตอนเย็นนะครับ เพิ่งไปสมัครมา เรามาแกะดูกันนะครับ วันนี้ฝนตกจะมีเสียงซ่าๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน อันนี้เก็บตั้งไว้ก่อน ที่เหลือก็จะมีกล่องนะครับ สามบีบี กล่อง Set Top Box ผมใช้มือนะครับ นี่นะครับ หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม อ่า นี่ปุ่ม power นะครับ ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ให้หนึ่งพอร์ตนะครับ แล้วก็ พอร์ต เอ วี แล้วก็พอร์ต แลน หนึ่งพอร์ตนะครับ แล้วก็ รูเสียบสาย อ่า power นะครับ แล้วก็ ปุ่ม on off นะครับ power เหมือนกัน ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้เล็กๆนะครับ น่ารักจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มดี อ่า แล้วก็จะมีข้างๆจะมีปุ่ม reset นะครับ เห็นไหมครับ reset อ่า แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ให้ที่เสียบ micro เอส ดี ได้ด้วย โอเค ทีนี้ก็ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย มาดูกันครับ ก็ หา อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ ก็คือสายแลนนะครับ สายแลน อันนี้น่าจะเป็น ยี่สิบสี่นะครับ สี่แพรไม่บอก โอเค สายแลนหนึ่งเส้น แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์หนึ่งชุดนะครับ ขนาดไฟเท่าไหร่ มองเห็นไหมครับ โอเค อะแดปเตอร์นะครับ อ่า แล้วก็ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็รีโมท อ่า มีฐานมาให้ด้วยครับ โอ้โห โชคดีมากเลยครับ ผมไม่ต้องไปซื้อ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวลองมาเปิดกันดูนะครับผม ครับ ขั้นตอนแรกก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าที่ ปลั๊กไฟก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็ นำตัวนี้นะครับ เสียบไปทีละขั้นนะครับ เสียบไปเลยครับ อ่า ทีนี้ก็กดปุ่ม on off นะครับ รอมันบูต ทีนี้ก็ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ขออนุญาตนะครับ พอดีมือหนึ่งต้องถ่ายไปด้วย แกะ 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 แกะนะครับ นี่ครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้นนะครับ ความยาวก็น่าจะประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งเมตรได้หรือเปล่าผมไม่ ไม่ได้แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าช่องนี้นะครับ แล้วก็ เอาสายฝั่งหนึ่งครับ เสียบเข้าหลัง หลังทีวีนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูที่หลังทีวีนะครับ ว่าเรามีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ กี่ช่องนะครับ ซึ่งเวลาเราเสียบนี่เราต้องจำได้ด้วยนะครับ ว่าเราเสียบ อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องอะไรนะครับ ช่องที่เท่าไหร่นะครับ ที่มันแจ้งไว้ โอเค งั้นผมเสียบช่องนี้นะครับ ช่องนี้ ได้มาปุ๊บลองใช้งานปั๊บเลยครับ ส่วนสายเส้นนี้ก็ สายเส้นนี้เมื่อผมถอดไปเมื่อกี้มันเป็นสายเครื่อง Play สี่ ผม เสียบกลับไปนะครับ ผมจะเล่นเกม อีกช่องหนึ่ง โอเค ทีนี้เครื่องนี้ก็ ผมเสียบสาย ดี ไอ แล้วพอแล้ว ทีนี้ก็ อ่า สเต็ปที่สองก็คือนะครับ สายแลนครับ ซึ่งผมมี อ่า แลนที่มันเป็นอินเทอร์เน็ตที่มาจาก ตัวกล่อง เราเตอร์ของ สาม บี บี นะครับ ซึ่งผม ทำเป็นตัวนี้ไว้นะครับ ผมใช้เชื่อมต่อกับพอร์ตแลนนะครับ อืม โอเค แล้วทีนี้ก็อีกฝั่งนึงก็ไปเสียบที่ตัว อุปกรณ์นะครับ อ่า ทีนี้ก็ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ผมเสียบแล้ว สายแลนเสียบแล้ว power ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ขอปิด อ่า อ่าทีนี้ก็จะมีไฟนะครับแลน นะครับ เดี๋ยวผมลองถอดแลนดูนะครับว่า ไฟตัวนี้จะยังติดอยู่ไหม ผมเทสให้ดูนะครับ เห็นไหมครับไฟแลนดับแล้วนะครับว่าไม่ใช่ไฟแลน เมื่อผมถอดสาย สายแลนตรงเนี้ย ไฟมันก็จะดับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปอีกทีนะครับ ทีนี้ก็ รอครับ เห็นไหมครับไฟสีเขียวก็จะติดแล้วช่องนี้ โอเคทีนี้ถึงขั้นตอนในการ เปิดทีวีนะครับ อืม โอเค ทีนี้ก็เปิดทีวี ลกนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเลื่อนนะครับเลือก เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ตรงช่องนะครับที่เราเสียบไว้ เราก็กดนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ อ่าน่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็กดโอเคไปครับ ไหมครับ รีโมท ผมลืมใส่ถ่านโอเคแป๊บหนึ่งครับ ครับผม ทีนี้ ทางกล่องอ่า 3bb ที วี มันก็จะแถมถ่าน สาม เอ มาให้นะครับสองก้อนนะครับทีนี้เราก็ เปิด เปิดตัวนี้นะครับเห็นไหมครับโอเค ใส่ถ่านนะครับ บอกทุกขั้นตอนแล้วตัวนี้ โอเคทีนี้ก็ปิดนะครับ โอเค ทีนี้ก็ ขั้นตอน มันบอกให้ทำอะไร อ๋อให้มันบอกให้เรากดปุ่ม ปุ่ม ปุ่มนี้ครับสองปุ่มพร้อมกัน ผมต้องกดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เราเลือกภาษา เราเลือกภาษากดนะครับกดเลื่อนลงนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ขอไปด้วยนะครับ ผมเลือกเป็น มีภาษาไทยไหมครับ ไทยไหมไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์อยู่ไหนไทยแลนด์อยู่ไหนอ่าเจอไทยแล้วครับ มีภาษาไทยด้วยกดโอเคครับ กดโอเคไป ไม่เปลี่ยนเครือข่ายนะครับ ผมเชื่อมต่อกับ ผมเชื่อมต่อกับ แลนไปแล้ว ลงชื่อเข้าใช้ ทีนี้ก็ ใครที่ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีละกันนะเดี๋ยวผมขอกดลงไปก่อนนะครับลงชื่อเข้าใช้นะก่อนนะครับ ใช้ในโทรศัพท์ หรือคอมพิวเตอร์ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ พอมาถึงขั้นตอนนี้มันจะให้เรา อ่า จะทำการเชื่อมต่อ Google อ่า Gmail นะครับ โดยผ่าน ใช้โทรศัพท์หรือว่า อ่ะตัวนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะมันให้ confirm ซอฟต์แวร์ กดโอเคไปก่อน อันนี้รออัปเดตซอฟต์แวร์นิดนึงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ โหลดเร็วนะครับ อินเทอร์เน็ต สาม บี ความเร็ว หนึ่งกิกนะครับผม ในการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้ก็ ซอฟต์แวร์นะครับ ผม ได้ทำการอัปโหลดเรียบไม่ใช่อัปโหลด อ่า ลงเฟิร์มแวร์ใหม่แล้วนะครับ นี้มันจะ reboot ตัวอุปกรณ์นี้ใหม่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า ทีนี้ สาม บี บี ที วี นะครับผม เรา reboot แป๊บหนึ่งนะครับ ลองดูว่าความนานไหมครับ ว่านานหรือเปล่า ติดตั้งระบบนะครับ ทุกๆครั้งเวลาเรา ได้ของมาแล้วครับ ตัว Set-top Box ตัวนี้นะครับ มันจะทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ก็คืออัปเดตเฟิร์มแวร์ที่อยู่ในอุปกรณ์นะครับ ให้เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับ อันนี้อาจจะอยู่ในขั้นตอนที่อาจจะ ต้องรอนิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมารีวิวแล้วผมเปิดแล้วก็ลองทำตามนะครับ ตามความเข้าใจผมก่อนนะครับ ผิดถูกยังไงก็ มาพูดคุยให้คำแนะนำกันได้นะครับผม โอเค ตอนนี้อยู่ในระบบขั้นตอนการอัปเดตนะครับ ติดตั้งการติดตั้ง อัปเดตระบบ ใกล้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว นะครับ ทีวีผมอาจจะมีไม่ดำแท้นะครับผม มันจะออกฟ้าขาวๆ เสียงอึ่งอ่างร้องเพราะช่วงนี้ฝนตกครับ โอเค ซอฟต์แวร์อัพเสร็จแล้ว หมุน หมุน หมุนเข้าไป <coughs> ลองดูก็ได้ครับ ครับมาถึงขั้นตอนการลงชื่อนะครับ ก็คือผมแนะนำให้ ลงชื่อ เป็น Gmail ที่ใช้สำหรับในใน Android ของบางคนอาจจะใช้มือถือ Android อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ผมก็กดลงชื่อเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ ผมขอ config ผ่านรีโมทนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้ผมขอรีอ่า config ไม่ใช่ config ดิ อ่าตั้งค่านะครับ ก็ ผมก็ตั้งค่านะครับ แป๊บนึงนะครับ พอดีอันนี้เครื่องใช้ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ๋อ อันนี้ผมขอใส่ username ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาอีกรอบหนึ่ง ครับสำหรับคนที่ ใส่ Gmail นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ ก็พอเรา ใส่อีเมลเสร็จนะครับ มันก็บอกให้เราว่ากดยอมรับไปนะครับผมตัวนี้ กด โอเคไปครับ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ อันนี้ก็กดไปก่อนนะครับ ใช่ ช่วยปรับปรุงก็ ก็กดไปก่อนนะครับ ทำไมมันไม่ค่อยนั่นนะ อ่าทีนี้ก็ ตัวกล่องตัวนี้เราจะให้ตั้งชื่อเป็นอะไรนะครับ อันนี้ผมเป็น สาม บี บี Giga ที วี แล้วกันนะครับผมตามชื่อของเขาเลย โอเค ทีนี้ก็จะเป็นแอปนะครับ อันนี้ ที่จะให้ติดตั้งนะครับ อันนี้ผม ขอ ไม่ติดตั้งก่อนนะครับ ก็คือกดติ๊กออกไปเลยครับ ทั้งหมด แล้วก็ ข้ามขั้นตอนไปเลยครับ โอเค ทีนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ เลื่อนไปเลื่อนไปเลยทางขวานะครับ เลื่อนไป เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ของรีโมทเลื่อนไป นะครับ เลื่อนไปเลยครับ เลื่อนไปด้านขวาครับ โอเค ทีนี้ก็จะเจอเนี่ยครับ ทีละนิดทีละนิด อืม ก็นี้ก็อนุญาตให้ สาม บี ที่กับทีวี อ่านรายการทีวีทั้งหมดที่พร้อมก็ อนุญาตเข้าไปครับ อนุญาตครับ โอ้มันให้เรากดยืนยันก็ กดยืนยันอัปเดตก่อนครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มันอัปเดตซอฟต์แวร์อีกครั้งนะครับผม อันนี้จะเป็นครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่ ผมได้ทำการ ใส่ Gmail เข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาถึงดูหน้าตากันนะครับ อ่า อันนี้หน้าหลักนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ผมยังใช้รีโมทนี้ไม่เป็นนะครับ รีโมทนี้สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็หน้าหลักใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะมีหนังอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมไม่สามารถที่จะเปิดให้ดูได้นะครับ อันนี้ เราสามารถที่จะเปิดดูได้ทุกเรื่องเลยนะครับ จะไม่มี เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเป็นหนังที่หนังไทย ตอนนี้ไปเป็นหนังไทยที่ อ่าหนังเก่านิดนึงนะครับ แต่ว่าผมก็ ยังอยากกลับมาดูอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ โอเค หนังฝรั่ง หนังฝรั่งก็มีนะครับ นี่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 เห็นไหมครับ ดูกันให้ตาเปียกเลยครับ <coughs> ภาพคมชัดดีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมลง YouTube เนี่ย มัน เปิดแล้วเนี่ยมันจะ ผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมขอให้ดูแค่นี้พอนะครับผม ผมกลัวว่า จะผิดลิขสิทธิ์นะครับเห็นเป๋เลยนะครับ ก็มีหนังเยอะเหมือนกันนะครับผม ในอนาคตน่าจะมีหนังมากกว่านี้นะครับ แล้วก็รายการช่องทีวีนี่น่าจะได้นะ โอเค ทีนี้เราก็เลื่อนไปนะครับ ภาพผมให้ดูภาพความคมชัดแล้วกันนะครับ เอาอะไรดีเอ่ย สาม บี บี อาเซียน โอเค เดี๋ยว เอช บี โอ ดูแล้วครับ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรไหม ผมอาจจะให้ดูแค่นิดเดียวนะครับผม อ่า อะไรประมาณนี้ครับภาพ อ่า เห็นไหมครับ น่าจะสนุกนะครับ ผม ดูแล้วไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะครับ โอเค นี่ขอข้ามไปก่อนนะครับ กลัวผิดลิขสิทธิ์ ก็จะมี H เอช บี เอช บี โอ Go นะครับ ลองคลิกไปดูก่อน เอช บี โอ Go นะครับ ลองไปดูนะครับ อันนี้รีวิวให้ดูนะครับผม กลัวว่า ทีนี้ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อนนะ กดเข้าสู่ระบบก่อนนะ อ๋อ อันนี้มันได้สแกนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้อีกทีนะครับผม <coughs> มันให้มือถือสแกน ขอเลือกดูดูรายการได้ก็ได้ครับ อ๋อ นี่มันนี่คือ คุ้นๆนะครับ อันนี้คือ พระเอก พระเอกแบ็ค แบล็คแพนเตอร์ โอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับ นักแสดงนำ น่าเล่นน่าดู น่าดู น่าใช้นะครับผม เดือนละร้อยนะครับ เดือนละร้อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมีหนังเด็กอะไรนะครับ ผมไม่ดูได้ประมาณนี้นะ ผมไม่แน่ใจ ผมกลัวว่าเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปแล้ว มันผิดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ภาพยนตร์ มีซีรีส์ด้วย ซีรีส์ เด็กและครอบครัวก็มีนะครับ นี่สำหรับคนที่มีลูกมีหลานนะครับ ให้เด็กเด็กน้อยดูนะครับ อันนี้น่าจะเปิดได้ไหม ขอสักนิดนึงแล้วกัน อ่า เห็นไหมครับ ดูความคมชัดไหม กดโอเคไป อ๋อ มันให้เมื่อกี้ที่เราให้สแกนตัวนี้ครับ สแกนเอามือถือสแกนนะครับ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ผมเข้ามาดูก่อน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามา รายการสดทางทีวี มีอะไรบ้าง มันให้มันมันให้เราสแกน คิว อาร์ Code นี้ก่อนครับ ถึงจะดูได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมพอดีผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ รบกวนหน่อย ภาพยนตร์ อ่าโอเค นี่กลับไปก่อนครับ กลับไป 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 อ่ากลับไปโฮม อ่า ทีนี้ก็โมโนแม็กมีอะไรบ้าง อืม ก็จะมีหนังนะครับ พอดีผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่ก็ ผมก็คิดว่านี่น่าจะสนุกดีนะครับ เอฟ บี ไอ หนึ่งสอง ไม่เคยดูนะครับ ไม่เคยดู ก็มีซีรีส์เกาหลี โอเค แล้วนี่ก็ back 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 หนัง โอ้ มีศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่รายการค้นหารายการโปรดตั้งค่าอะไรได้นะครับ เปลี่ยนภาษาอะไรได้ แล้วก็แอปพลิเคชันนี้สามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการโหลด อ๋อ ไม่ได้ มัน มันน่าจะมี เราก็สามารถโหลดเพิ่มใน Google Play ได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แหม มีให้เยอะนะครับ ก็มีเกมให้โหลดนะครับ นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับ ตอนนี้ก็โหลดได้เหมือนแอป Android ทั่วไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะติดตั้งนะครับผมตัวนี้ ค่าบริการรายเดือน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่ง ก็จะสามารถดูทีวี ดิจิตอลได้นะครับ ทุกช่องแล้วก็ พวก เอช บี Go Monomax นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเติมได้นะครับ กล่องนี้ตั้งค่าให้ครับผม แต่ว่า ก็ ต้องอาศัยความ คุ้นชินกับมันหน่อยนะครับ พอดีผมเพิ่งมาได้รับกล่องมานะครับ แล้วก็การตั้งค่าก็ ไม่มีอะไรยากนะครับผม ก็ สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถก็จะดูทีวีฟรีทีวีได้เกือบทุกช่องเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เลื่อนไปครับ กดโอเคนะครับ น่าเห็นไหมครับ ภาพความชัด โอเคสำหรับคลิปการรีวิวนะครับ ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามี สงสัย นะครับ ข้อสงสัยก็ หรือคำติชมนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะครับผม อขอเป็นสุภาพนิดนึงนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ